จากหน้าไพ่นะ ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็เอ่อ น้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะ แล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ ธนูนะนี้ครบสิบสองราศีนะ เด่นเด่นก็ เอ่อมีเป็น Wheel of Fortune วันพฤหัสนะ Chariot คือกรกฎนะ ก็คือเด่นแค่วันพฤหัสกับ กรกฎนะ นอกนั้นก็ดูได้ครบสิบสองราศีนะเจ็ดดาบนะเอ่อ เจ็ดดาบคือการที่เรียกว่าเขากำลังแอบซ่อนแอบทำบางสิ่งบางอย่างไม่บอกคุณหรือเปล่านะโกหกปกปิดซ่อนเร้นหรือสับขาหลอก sneaky ก็ได้นะถ้าเป็นลักษณะของการเจ้าเล่ห์หรือแอบทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะ คุณก็เรียกว่าเป็น Queen of Swords นะเป็นคู่ที่มีประเด็นนะตั้งดาบเลยนะคุณอาจจะนะ เป็นคนที่ตรงแล้วก็ขวานผ่าซากหรือว่าจริงจังชัดเจนนะเป็นคนที่รักคนยากนะแต่ว่าถ้ารักแล้วก็ประมาณว่าตัดยากเหมือนกันนะแต่ว่าในที่นี้ถ้าเขาเอ่อมาแบบ โกหกคุณคุณก็ถึงกับจะเชือดเลยนะ ตรงนี้นะคุณน่าจะต้องการความชัดเจนนะแต่ว่าสิ่งที่คิดตอนนี้นะเหมือนกับว่าเขาอาจจะแอบหลบซ่อนบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นอยู่นะแล้วก็เขารู้ว่าตอนนี้คุณน่าจะ ไม่พอใจงอนหรือโกรธเขาอยู่ก็ได้นะคุณก็เลยตั้งดาบนะโดยที่เขาคิดว่าหนึ่งเหรียญน่าจะยัง มีโอกาสที่จะได้ พูดคุยกันแล้วยังอยู่ในความสัมพันธ์ยังไปกันต่อได้นะคือหนึ่งเหรียญนะสิ่งที่เขาคิดนะเขาคิดว่าเขาแค่ หยอกหยอกเล่นๆกับคุณเท่านั้นนะก็ไม่รู้เขาแอบซ่อนหรือไม่บอกอะไรคุณนะ ส่วน Wheel of Fortune นะเป็นเรื่องของกงล้อโชคชะตาหรือว่าเป็นเรื่องของคู่เวรคู่กรรมเป็น Destiny นะคนนี้ก็เป็นคู่คนหนึ่งของคุณนะแต่ว่ามีความผูกพันมั่นคงมาก่อนนะอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าได้นะแล้วกลับมาเจอกันหรืออาจจะเป็นคนในอดีตที่เคยคู่กันนะไม่เคยเจอกันมาก่อนในชาตินี้นะอาจจะเจอกันชาติก่อนแต่มาเจอกันในชาตินี้นะก็ Six of Cups คือคนรักเก่านะเป็นคนคุ้นเคยคนที่เคยเป็นคนเก่าๆนะไม่ว่าจะอดีตชาติหรือปัจจุบันก็ตามนะ Knight of Pentacles นะจริงๆแล้วคนนี้เป็นคนที่ ช้ามากนะคุณอาจจะมีเกณฑ์โชคชะตานะจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอาจจะนะคะ อาจจะมีคนที่กำลังเดินทางมาหาคุณนะจะมาจริงจัง ชัดเจนมั่นคงกับคุณก็ได้นะ Knight of Pentacles นะแต่อาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักนะเป็นคนเก่าสมัยเรียนหรือเปล่านะหรือว่าเป็นคนที่รู้จักกัน ในอดีตก็ได้นะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นคนรักเก่านั่นเองนะที่เขาอาจจะ เป็นคนธาตุดินก็เป็นไปได้นะแล้วก็คนอาจจะธาตุน้ำนะแล้วก็วนมาเจอกันนะ หรือธาตุดินเหมือนกันธาตุน้ำเหมือนกันได้นะก็มีจังหวะของการพัดพาโชคชะตานะให้วนกลับมาอีกครั้งนะเพราะว่าเป็นไพ่คนรักเก่าด้วยนะ Six of Cups นะ เออคนนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กับคุณนะเป็นต่างชาติคนไกลได้นะเป็นคนในเครื่องแบบเป็นเซลล์คนที่ชอบทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง นะขับรถนะแอร์สจวตคนในเครื่องแบบเซลล์อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางแล้วคนนี้ชอบ action สายบู๊สายลุยด้วยนะแต่ใดๆก็คือคนนี้เป็นคนต่างชาตินะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ต่างชาติอีกแล้วหรือเปล่านะหรือว่าเป็นคนที่เขาคนละพื้นเพกับคุณก็ได้นะก็เป็นคนที่เขาคิดว่าเขาอาจจะต้อง เอ่อทำบางสิ่งบางอย่างนะแต่กำลัง รู้สึกเหมือนกับว่า น่าจะเคยมีบาดแผลเคยเจ็บเพราะเรื่องรักสามเศร้าหรือว่าเคย hurt เจ็บปวด ในเรื่องราวความรักมาก่อนนะก็เป็นสามดาบเลยนะในตอนนี้แล้วก็เป็นคนที่เจ้าชู้คลั่งรักด้วยนะถ้า King of Cup นะเรียกว่าจริงๆแล้วเต็มไปด้วยความรักนะแต่เวลาเจอคุณอาจจะชอบทำเป็น ขึงขังดุใส่คุณหรือเปล่านะแต่ข้างในก็เจ็บปวดนะอาจจะเคยพูดจาไม่ดีกับคุณหรือเปล่าหรือทำอะไรให้คุณต้องเพ้อเจ็บปวดนะแต่จริงๆแล้วคนนี้เขารักคุณอยู่นะรักแบบ แบบ อืมกำลังสู้กับตัวเองอยู่นะหรือไม่ก็คือตอนนี้เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณก็ได้นะมามอบความรักให้นะคนที่เคย เจ็บปวดนะกันไปนะมีแผลนะต่อกัน เก้าไม้นะก็เขายังคว้าไว้ไม้หนึ่งนะแสดงว่าเขายัง ไม่ได้ตัดคุณนะอาจจะมีการบล็อกปิดกั้นหรือว่าบล็อกใจตัวเองนะแล้วก็เขาคิดที่จะ หนึ่งดาบอาจจะเป็นการตัดสินใจเด็ดขาดหรือว่าหนึ่งดาบนะมาตัดเก้านะ เก้าเนี่ยถ้าเป็นความหมายว่าบล็อกหรือปิดกั้นบล็อกใจตัวเองเนี่ยถ้ามีหนึ่งดาบเขาจะต้องชัดเจนในตัวเองหรือเขาจะตัด บล็อกนะคะถ้าเขาบล็อกเขาอาจจะปลดบล็อกคุณหรือเปล่านะบางคนนะ แล้วแต่นะแล้วก็เอ่อสี่ถ้วยนะก็เรียกว่าเขาน่าจะยัง ตัดสินใจไม่ได้ด้วยก็ได้นะหรือเบื่อตัวเองช่วงนี้นะยังทั้งเซ็งทั้งเครียดทั้งเบื่อหรือเปล่านะคือยัง ตัดสินใจไม่ได้แต่สุดท้ายเขาจะต้องตัดสินใจได้นะเพราะมันมีหนึ่งดาบตอนนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาลึกๆก็คือว้าวุ่นแล้วก็แบบใครเข้ามาก็อาจจะไม่สนใจเพราะว่าทำไมช่วงนี้เขาไปผูกพันหรือไปนึกถึงคนเก่าๆนะก็เป็นเรื่องของจังหวะกงล้อตัว Wheel of Fortune นั่นเองนะ หนึ่งดาบอย่างที่บอกนะเขากำลังจะตัดสินใจชัดเจนบางอย่างจะตัดไปเลยหรือว่าจะปลดบล็อกให้คุณหรือว่าบางคน จะเลือกคุณก็เป็นไปได้นะแต่ตรงนี้ก็คือเรียกว่ายังมีความรักอยู่นะเป็น King of Cup แล้วก็มี Six of Cup นี่คือคนรักเก่านะส่วนในตัวเจ็ดดาบเนี่ย ถ้าเป็นแนวนอนก็อาจจะหมายถึงว่าเขากำลังมีบางอย่างที่แอบซ่อนไว้อยู่เขาอาจจะ แอบเซอร์ไพรส์คุณหรือแอบมาทำอะไรเดินทางมาหาก็ได้นะเก้าไม้เนี่ยเขายังมีกำแพงก็จริงแต่ว่าเขายัง มีไม้หนึ่งที่เขาคว้าไว้อยู่นะเก้าไม้ปกติจะคว้าไม้หนึ่งไว้แปลว่าเขายังมีคุณอยู่ในใจนะถึงแม้จะบล็อกใจตัวเองแต่ก็ยังมีอยู่นะแอบซ่อนนี่ก็อาจจะ อันนี้คือแอบมีคุณในใจก็ได้นะคะหรือแอบมีแผนการที่จะเดินทางมาหาก็ได้นะ แล้วก็อาจจะหมายถึงว่าเขาแอบส่องคุณอยู่ไกลๆด้วยก็ได้นะก็ ไม่ต้องส่องเขาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นปลดบล็อกคุณก็ได้นะสำหรับบางคนนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะเรื่องของคนเก่าที่เคยทำให้คุณ hurt hurt เจ็บๆนะก็อาจจะกลับมานะคะ